สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ฮอนด้า City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ เครดิตดีฟรีดาวนะคะ ทุกท่านผ่อนกันได้ด้วยนะคะ ฮอนด้า City ปี สี่เจ็ด เนาะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ สีรอบนอกสวยๆเลยนะคะทุกท่าน เดิมๆบางๆเลยค่ะ น้ำมันล้วนนะคะ เครื่อง idsi นะคะ เครื่องดีนะคะ ทุกท่าน ช่วงล่างดีค่ะ ภายในสวย ยางดีทั้งสี่เส้นเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเช่นกันนะคะ พอพรบนะคะ ปี หกห้า ค่ะทุกท่าน แอร์เย็นๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านใดสนใจไปรับชมรถยนต์ตัวจริงกันก่อนก็ไปได้ที่จังหวัดแพร่นะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ สายตรงไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ทุกท่าน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงทั้งสี่บานนะคะ ภายในเดิมๆเลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดกำลังมองหา ฮอนด้า City ไว้ใช้งานนะคะ ลองติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการนัดชมรถก็สามารถติดต่อสายตรงไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง jk ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ